เอาละครับ นี่คือ RS นะครับ RS production นะครับ RS Promotion เดี๋ยว บักนาย ใช่ ลองรถล่องหนน่ะ นี่แค่ออเดิร์ฟนะครับ You two one เจ้า เอา ตัวเดิมตัวเดิม เอา ไอ้เหี้ย ใครจะไปรู้วะ บอกแล้วลองโน้ตลองหน เหี้ย 3 2 1 เอา เอา โอ้โห แม่ง6-7ตัว เป็นไงครับ
โดนแล้วใช่ไหม โดนมาแล้วใช่ไหม
แล้วกดยังไงให้โดน
กดยังไงให้โดน
กดลูกซองไง
โคตรฮา บอกแล้วเพลงนี้ฮามาก
ยังอุตส่าห์ซี
จาก 15 กลายเป็น 20 ไปในทันที
กลัว infinity เหรอ